ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ ค่ะเมื่อนี้แอดกลับมาที่สำนักสงฆ์กลางดงเนาะค่ะเนาะก็อยู่กลางดงอีหลีค่ะดงในป่าในดงอีหลีค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ทำพิธีการ
เอาสิบ่ฮอดอัน
ถวายกุฏิเนาะค่ะเนาะถวายกุฏิสำหรับสำนักสงฆ์เนาะค่ะเนาะ
อยู่รอนี่ คันใด สิฮอดคันใดคันใดเฮาน้ำท่วม
แต่ก็มีโตดีโตเด็ดฝากคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
เสียงนั่นจูเลยหั่นน่ะเสียงนั่นอัน
ค่ะเดี๋ยวเราก็ไป
บ่ค่อยนั่งล้างถ้วยอยู่กันใดเลยอยู่อันนั้นเลย
ขอคุยกับแม่เพิ่นนะคะ ที่ถวายกุฏิเนาะค่ะเนาะกับพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
จูจูพื้นเลยหั่นน่ะ
ว่า
เสียง
จังใดมีแนวทางดีๆเด็ดใดตัวใดบอก
ภาพลม
ฝาก เอฟ ซี เฮาแน่เนาะคะแต่ก่อนจะเข้าไปฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ
คันยามน้ำแกงท่วม จากคันนั้นขึ้นมาสิบ่คันที่สองนี่ล่ะ
กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะค่ะก็เข้าไปคุยกับแม่เพิ่นเลยนะคะ
คันที่สอง
ไอ้แม่ขยับเข้ามาข้างในเลยค่ะมันแดด
มันพูดอ๋อ
อ๋อ อันแม่ก็เลยมาถวายอันนี้มาสร้างให้
เว้าดังๆนะคะ
อืมมาสั่งนำกันจะมาเจอแม่ใส่ยามเพิ่นนั่นสี่พันบัดนี้เพิ่นบ่เสียเพิ่นสิให้เหรียญแม่นบ่
เพิ่นอยู่นี่เนาะค่ะแม่ อ๋อ
ให้เหรียญแม่อันอัน บัดนี้เพิ่นบ่เสียแม่ก็เลยว่าเบิ่งเลยในยามน่ะข่อยถวายก่อนหมู่เพิ่นจกออกมาแล้วแม่นอีหลีนะ
ค่ะหลวงปู่อีหยังค่ะแม่
หลวงปู่หยังคะแม่
ปู่ไข่
หลวงปู่พิบูลตัวน่ะ
ปูไข่
ปู่ไข่นำอาจารย์
ปู่ไผ่
ปู่
สมเด็จ
แล้ว
ไพบ่
ล่ะ อันนี้อัน
แม่แม่อันเบิ่งข้างหลังได้แม่
บูชาเท่าไรคะแม่
ไอ้ไข่อ่ะ
ปู่ไผ่
เป็นอันร้อยมือ
ฤาษีเออฤาษี ฤาษีอิหยังเนี่ยอ่านนะ
ฤาษีคำไถ
ไหนคะแม่
ฤาษีคำไผ่
ไถ
ปู่ศรีคำไท
คำ
คำไผ่
ไถไถ
ปู่ศรีคำไทยบ่
แม่น
ฤาษี
คำไถ
ฤาษีคำไถ
คำไถ
นี่เด้ที่แรกๆอันเพิ่น
ไม่เอกพร้อม
เออไม่
แจกแม่
อืม
ไถ
แจกแม่ก้อนหนูองค์นี้องค์นี้เป็น
ฤาษีคำไถ
อันนี้ก็แม่นบ่คะแม่
แต่ฝั่งข้างหลังนี่คือปู่พิบูลเนาะ
แม่นเพิ่นแจกมื้อนี้ล่ะ
อืมข้างหลังนี่คือหลวงปู่พิบูลนะ
ข้างหลังไงนี่
อันนี้ก็หลวงปู่พิบูลคักๆตัวนะ
โอ้ยนี่ปู่พิบูลจ้ะแม่
บ่
ปู่พิบูลค่ะ
หลวงปู่พิบูลค่ะแม่
บ่แม่นนั่นค่ะ
โอ้
ตัวนี้หลวงปู่พิบูลค่ะค่ะ
บ่อ่านแล้วบ่อ่านแล้วบ่
จ้ะ
นี่ค่ะหลวงปู่พิบูล
เอ้ว่าของพวก
แสดงว่าแม่ได้ของดีก็เพิ่น
ปู่ใหญ่ค่ะแม่ปู่ใหญ่
จ้าได้กับปู่ใหญ่
ว่าเพิ่นให้แต่แม่ผู้เดียว แม่ว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าถวายมาหาพันนั่น สิให้อันนี้โอ๊ยถวายแล้วมื้อเช้านี้
<laughs>
เถียงกับเพิ่นเถียงเอา
ค่ะ
เอาแม่เป็นผู้
แต่ว่าแม่ถวายอีหลี
แม่เป็นผู้ถวายดินนี่บ่
เอาอันเป็นดินของเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ดินของปู่
แต่ว่าอั่นเป็นเอื้อยเนาะก็เลยติดกัน
โอ้โอ้เป็นเอื้อยปู่บ่
แม่น
โอ้ครับ
นั่นล่ะสาธุโชคๆมันๆเด้อโชคนำกัน โชคนำกันเบิดทุกคน
เอาโซ่นำกันคนตัวใดล่ะแม่
แล้วงวดนี้แม่ฝันไปค่ะ
เอากับบ้านเลขที่เพิ่นนี่เด้
เอาบ้านเลขที่เพิ่นตัวใด
อันเพิ่นฝันได้อัน
อืม
น้องเคยผู้มันมันฝันคิวแหละผู้พอพอแล้วเนี่ยว่ามาสร้างน้ำก็เลยว่าให้อั่นให้เงินมาแปดร้อยสามสิบเอ็ดบาท
แปดร้อยสามสิบเอ็ดบาท
แต่ก่อนนี่ว่ามาสร้างน้ำอัน อันเท่าใดก็ล่ะที่มันออกกันนะแล้วมันเกินตัวหนึง
เป็นเลขของ
มันเป็นเลขขึ้น
แม่อีท แปดหนึ่งสาม
แปดสามหนึ่ง
เออแปดสามหนึ่ง
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเราเอาน้ำกันเราแต่มาสร้างน้ำกันแล้วก็ไม่อีกก็ได้จ้าจ้าโชคดีบุ้ยคนเขาไปส่งไทยแขก
ค่ะแม่ขอบคุณ
แต่กะละ
ค่ะแม่
จ้า
ค่ะ
อาจารย์จะเข้ากลับมาด้วยก็สันบ่ได้เข้าไปฝาก
ว่า ปู่บ่มีของดีให้ลูกบ่มื้อนั่นแล้วปู่ก็บ่ไว้ให้ลูกแน่เนาะ ค่ะ ปู่ก็อยู่วัดเดียวกับอาจารย์วัดเดียวกัน แล้วแล้วลูกไปวัดปู่ก็แจกลูก <laughs> ได้ของดีค่ะ
เอาปูคือบ่แจกลูกใส่มือนี่
มาเมิดว่าซั่น
โอ้ยบางหันลูกมาเนาะลูกยืนเบิ่งอยู่พุ่นใครลูกมาเอาแต่คือเจ้าก็สิว่าแสกเขาเจ้าอีก
แม่น
คนหลาย ไปวัดใดได้แต่ของดีเด้อปู
จ้า ปู่จะไปนำไปวัดพุ่นล่ะค่ะปู่
วัดปูอยู่ไหน
เอาวัดเดียวกันกับปู
อ๋อ
ปูหน้าเขา
โอ้วัดเดียวกัน
โอ้
โอ้วัดอันผู้เพิ่นอยู่นี่เด้อซั่นอยู่องค์
นั่นเด้อองค์องค์นี่เด้อปู่อยู่นี่บ่ค่ะ ปู่อยู่วัดนี่บ่ค่ะ โอ้ฝันดีๆแล้วก็บอกลูกบอกหลานแน่เด้อสิได้มา
อืมครับ
ค่ะ
<laughs>
จนได้เศร้าเอ็ดพรรษา
อ่าเศร้าเอ็ดพรรษา
ยี่สิบเอ็ดพรรษาแล้วว่าสิบ่ขังขนาดบ่ปู่
ลูกพี่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย
ลูกพี่ก็สิบ่สี่สิบพรรษาพุ่นบ่ห้าสิบ
เมื่อไหร่อ่อนเลย
ว้าว่าเราเอาแนวทางเราพูด ปู่จะพรรษาค่ะ ปู่ถามอีหลี
บทก่อน
อันอาจารย์ยิบเอ็ดเนาะปู่ก็ต้องประมาณพุ่นละสามสิบบัดนี้บวกกันเป็นห้าสิบกว่าพรรษา
ผมก็หัวแต่บวชนึง
นั่ง
มาโยมกัน
บ่ได้จักพรรษาค่ะ
หน่อยๆนึงหัวก็บวช
ได้จักพรรษา
ก็พรรษา
บ่ฮอดสิบ่ฮอดพุ่นดอกพุ่นสิเอิ้น
ค่ะ
เนาะเอาเป็นพระใหม่หลวงพี่เณรเขาเอิ้นเนาะ
ค่ะ
พอเล่นแม่ก็ยัง
ลองไว้ในเมืองมึงเด้อเขาเห็นนี่เขาบ่เอิ้นหลวงพี่เทื่อเด้
ไว้เขาเอิ้นพุ่นเลยอาจารย์พี่เน้นว่ะ
เออ บินบาทเขาเอิ้นเลยพี่เน้นพี่เน้นว่าซั่นว่า
เอาเอิ้นพี่เนต
ฮะ
บ่ได้เอิ้น
นี่เนาะ
จักหมดในเมืองเขาบ่เอิ้นพระจักเทื่อ
นั่นบ่
พระอาจารย์อยู่วัดป่าเนาะค่ะ
เขาเอิ้นพี่เนต
เลขฝันกับแปดสามหนึ่งเนาะค่ะเลขที่บ้านเลขที่กุดใหม่เนาะค่ะกับแปดสองหกเนาะค่ะ ทับ สองห้าเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องก็ ถวายกุดใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
จานเด่น
เป็นที่น่าสนใจแอดก็เพิ่งเข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ก็เอาไปเป็นแนวทาง
ใกล้ๆก็ยังว่า
เด้อค่ะพี่น้อง
ใกล้ๆนี่ยังว่า
เอาไม่ออกนิดขึ้นไปไกลใช่ไม่ออกนิด โอ้ฮัลโหล what your name what your name
บ่เพื่อนเห็นเราดูว่าว่า
เห็นอยู่ใส่
เบิ่งเบิ่งตลอดบ่
บ่บ่เคยเบิ่งอยู่
เขาคือสิเห็นสนะ
เห็นดูไปนำ วัดก็เห็น
เห็นใจเนาะบัดนี้
บ่เป็นหยังคนนั้น
ไปเห็นล่าสุดว่าอยู่บ้านดุงว่า
นั่น
ไปเห็นล่าสุดอยู่บ้านดุง
ไปอยู่บ่
วัดไสค่ะ
บ่บอกวัด
นั่นคือสิเห็นเนาะ
เออ
ไปบ้านดุงก็ไปบ่
แต่ว่า เดี๋ยวมื้อนั้นเฮาไปใส่ว่าองค์อ้วนๆเอาว่ากันอาจจะขับรถผ่านกันเห็นกันชัดๆ
บ้านดุงคำชะโนดสอง
ช่วย
แม่นอยู่ไป
คำชนบ่ค่ะ
คำชนบ่
เอออันนี้
คำชนน่ะไปอยู่เด้
อันนี้ก็ไปผมไปสองเที่ยวเลย
บ่รู้บ่เคยไปจักเทื่อทาง
นั่นสิไปพ่ออยู่ไสเนาะบัดบ่แม่นจำผิด
ๆปู ปูนี่อันข้องก็ว่าคุณๆแดงบ่อยบ่
ไปขออยู่คำส้นเราก็ให้ดีได้ปูคำส้นก็ได้
เออผู้ใดตัวใดไปคำชนน่ะ
เป็นนั่งรับ
ตัวใดค่ะบอก
เลยเราให้
<laughs> งวันงวันงวันนี้ปูได้ไปบอกลูกนะ
คนนั้นไปหาเรา
นั่นล่ะปู
ผมไปสองเที่ยไปงวดแรกกันงวดมันออกเจ็ดเลย อันพ่อจำเพิ่นให้ไหมครับ แต่ผมบ่ซื้อดอก
จานเด่นนั่นรออุปคุตนำจักองค์นี้เด้อ
อยู่ไทยพิมพ์
เนาะปั้นเอารถแล้วมีมืออยู่เนาะ
บอกพิมพ์มันมีอยู่น้ำฤาษีแต่ไม่ได้เสียค่าเช่า มีอยู่
ได้อุปคุตจักองค์อยู่เดินนี่อุดมสมบูรณ์เลย
นี่พี่อยู่พี่ตัวนั้นนั่นนั่นคน
พี่อยู่พี่ย่างเบิ่งเราเบิ่งนึงบ่เห็นพี่อยู่พี่
อยู่ไส
จานนั้น
โอ้จานอยู่ตรงไหนบุญเนี่ย
จานน้ำมันต์
จุดธูปมันได้ไหนจุดธูป
ย่านลูกบ่ได้โชคอยู่ดอก
ปูอันบอกลูกแน่ปูเห็นตัวใดเนี่ยน่ะ
เบิ่งบ่ออก
ว่ามันสิ
เบิ่งให้ลูกแน่ปู
นี่หก
พกหยังค่ะ
หกหยัง
พี่เปลี่ยนไหมล่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
หนึ่งบ่ค่ะหนึ่งหยังค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
มีหกมีหนึ่ง
หนึ่งสองหก
นั่น กูบอกแล้วเด้อบัด
ปูบอกแล้วหนึ่งสองหกพี่น้องจวดจาดไปซื้อลอตเตอรี่เลยเด้อ
เก้าหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
หกเก้าตัว
หนึ่งสองหกหนึ่งสองเก้าเด้อพี่น้องจวดจานหาซื้อลอตเตอรี่ไว้โลดปู่บอกแล้วค่ะ
ตัวนี้นี่เป็นศูนย์
จวดจานไปเลยเด้ออย่าเป็นแอดยังไม่ได้ขึ้นตัวเลขให้เบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าปู่บอกแล้วแอดก็บอกเป็นแนวทางให้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจวดจานไปเลยเด้อค่ะ
หกกับเก้าเป็นเลขตัวเดียวกันนะ
ครับ
จะไปเจอ
มือที่หาครับ
ออกที่เจ็ดออกที่เจ็ด
หนึ่งสองหกก็หนึ่งสอง
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะกะนี่ก็เป็น
มันเป็นนู่นเป็นนี่
วิธีการในการถวายกุฏิของสำนักสงฆ์นะคะ ของกลางดงเนาะค่ะเนาะกะที่แม่เพิ่นฝันนะคะ เป็นพี่น้องกันกับปู่นี่แหละค่ะกับเพิ่นกะ ให้มานะคะแปดสามหนึ่งเนาะค่ะเนอกกับบ้านเลขที่นะคะ ที่อยู่นี่เนาะค่ะเนาะของสำนักสงฆ์กับแปดสองหกก็สองหาเด้อค่ะเด้อเลขน้ำตาเทียนที่ปู่เพิ่นเฮ็ดออกมาให้นะคะก็ที่ปู่เพิ่นตีออกมาให้แล้วเนาะค่ะก็เป็นหนึ่งสองหกกับ หนึ่งสองเก้านะคะ เพราะว่าเลขหกกับเลขเก้ากับโตเดียวกันเนาะค่ะเนาะค่ะกันไว้ให้พร้อมเนาะค่ะ ค่ะก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เด้อมักกะจัดขัดกะผ่านนะคะ เพราะว่า แล้วก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกระทั่งช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะหรือว่าจะ
นี่ว่าที่เขาไปลงแม่น้ำหนึ่งสอง
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ